สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก ช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ปลาร้อยสิบห้าถ่าย <laughs> ได้ทุกวันก็ดีพี่น้องเอ้ยได้ปูได้ปลาก็ ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูได้เห็น ปลานี่มันก็อย่างว่าพี่น้องมันเป็นราคาแพงเนี่ย โลหนึ่งก็สองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยแปดสิบบาท ปลาเล็กๆอย่างเงี้ย ปลานี้เราไม่ค่อยส่งภายในประเทศเราส่งประเทศนอก ส่วนมากเราจะส่งแถวมาเลเซียบรูไนสิงคโปร์ ไปทางนั้นแหละที่เราได้ส่งไปส่วนมากที่เป็น มาเลมากกว่า อืม ปลานี่ เราส่งไปที่มาเลที่ก็ไปถึงบรูไน อืม ก็ได้กินพี่น้องราคามันถ้าได้ทุกวันก็ดี ไม่ได้ก็ธรรมดา ได้กินได้ยาก พอค่ำมาเป็นลมพี่น้องเอ้ยเป็นลมเป็นลมเป็นลมหนาว เป็นลมหนาวลมหนาวโบกมาพี่ขอลาก่อน
ว่านักร้องก็ไว้
ลมเย็นเย็นลมหนาวเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยในทะเล พัดแงกๆเลย <laughs> เหมือนกับอยู่ภาคอีสานภาคเหนือเลยพี่น้องเลย ฝนก็ตกด้วย ฝนน้ำค้าง มากก็มีทำอาหารการกินก็ทำได้มากพี่น้องเอ้ยเรา ตากแห้งแล้วเราจะทำก็กินกับส้มตำอืม กินอะไรก็อร่อยมันพี่น้องเพราะมันแห้งแล้วกินกับส้มตำกินกับขนมจีนอย่างนี้กินกับข้าวยำ เออจะผัดแกงทอดได้หมดเลยพี่น้องจะผัดจะแกง จะยำก็ได้อืมยำใส่มะม่วงยำใส่ลูกมุดอืมยำใส่ลูกมุดใส่มะม่วงอร่อยพี่น้องเออ อืม ปลานี่ยำ
นี่นึกว่าแหละ อ่ะ เอาเรื่อง
ปลาดิโตยำ
เออเลี้ยงร้อยเลี้ยง
ยำใส่ลูกมะมุดลูกม่วงอะไรเงี้ยเลยพี่น้อง
ละ เออได้ละเดี๋ยวงานเลย
น้ำลายไหลเลยพูดมา <laughs>
ไปเลยยา เออเอา นี่เดี๋ยวหก
ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับเป็นแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเนอะจะขอบพระคุณมากสวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก